ครับพบกับช่องเด็กโข่งนะครับ วันนี้จะมารีวิว Hot Toys Iron Man Mark 49 หรือ Red Q นั่นเองนะครับผมจาก Avenger Endgame นะครับผมนี่ตัวนี้ที่เราคอยนะครับ แกะเลยครับผม ถ้าคิดย้อนกลับดีๆนะ แสดงว่าตัวนี้ ทำมาตั้งแต่ตอนถ้าเรียงตาม Mark ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้จะทำมา ตั้งแต่ Avenger Infinity แล้วนะ ที่โทนี่ใช้ตัว Mark 50 แต่ตอนนั้นเปปเปอร์ยังไม่ได้ใช้ Mark 49แต่ Mark 49 มาโผล่หลัง
อ๋อ
ก็คือมาโผล่ตอนที่เป็นภาค Endgame
อืม ชุดสีน้ำเงินอย่างนี้เลย
ใช่ เนี่ยครับมาแล้วสวยงาม ครับนี่เรา unbox สดๆออกมาเลยนะครับผม ผมจะยกถาดออก โอเค ก็จะได้ คู่มือ กับ Part Option นะครับผม จะไล่มามี หัวเปปเปอร์นะครับ อยู่ในหน้าใส่หน้ากากมาให้นี่ผมจะแกะมาให้ดู
อืม โคตรสวย
นี่ครับ ให้ดู detail ด้านหลัง แต่หัวอย่างนี้จะเปิดไฟไม่ได้ หัวเปิดไฟได้เป็น อันนี้เป็นหน้ากาก ก็ได้ออกมา ตัว Mark 49 ตัว Red Cube โฟมยังติดอยู่เลย ตาม step เอาโฟมออกก่อน ครับ นี่ โอเคนะ แล้วก็ จะมีมือมาให้นะครับวันนี้คู่หนึ่งแล้วก็มือในกล่องก็จะให้มาอีก2คู่นะครับผม ตาม step เป็นมือปล่อยพลังสองข้าง ปล่อยลำแสงนะครับ แล้วก็เป็นมือที่ขยับได้อีกสองข้าง แล้วก็ส่วนของ part นะครับ คราวนี้เริ่ม มีเอฟเฟกต์ลำแสง มาให้ อันนี้ก็เป็นปีก เป็นปีกที่กาวมาจากแพ็คหลังแล้วยิงลำแสง ครับมาดูในส่วนของเรื่องจุดขยับนะครับผม เราจะดูตั้งแต่หัวเลยนะครับหัวนี้ก็จะหมุนได้ รอบเลยนะนี่แต่ต้องหมุนเงยๆหน่อยนี่ หัวหมุนได้นะครับแล้วก็ เอ็นได้เท่านี้นี่ ก้มได้ประมาณนี้ครับนี่คือส่วนหัวนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นช่วงไหล่กับแขนนะครับผม อันนี้ก็กางข้างๆได้ประมาณนี้90องศานะครับ แล้วก็หมุนข้างหน้า หมุนข้างหลังนะครับผม ปกติ แล้วก็ข้อศอกครับมาดูข้อศอกจะงอศอกได้ประมาณนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัว ข้างหน้านี้ก็จะถอดเกาะอกได้ดูเตาข้างหน้าได้เดี๋ยวผมถอดเกาะอกให้ดู นี่ เห็นไหมครับ จะเห็นเตาปฏิกรณ์อยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็ลำตัวนะครับลำตัวจะอย่างนี้ ดึงขึ้นมา แล้วก็เนี่ยครับจะโยกได้ประมาณนี้นี่โยกได้ แล้วก็ ก้มได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก้มเงย แล้วก็ ส่วนของข้างหลังครับ เปิดจะกางได้6ปีกจะเปิดได้6จุดนะครับผม นี่ครับจุดที่1จุดที่2นะครับ จุดที่3จุดที่4จุดที่5แล้วก็จุดที่6นี่ครับ ปีกเปิดมาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต่อมาเป็นต้นขาครับ ต้นขาก็ เปิดกระโปรงขึ้นมานะครับผมกระโปรงตรงนี้แล้วก็สามารถยก ดึงขาลงมาก่อนจะยกได้ประมาณนี้ครับนี่ ขานะครับ แล้วก็ งอเข่าได้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ต่อมาจะเป็น ขาหลังครับจะได้ประมาณนี้นี่ขาหลังนะครับ แล้วก็ ถ้ากางขา ได้ประมาณนี้ครับผมกางขา แล้วก็ส่วนของปลายเท้านะครับ ส่วนของปลายเท้าจะมี อันนี้ขยับได้นี่ เห็นไหม นี่ขยับได้นะครับแล้วก็ เอียงได้นิดหน่อยนี่ประมาณนี้เห็นไหม ตรงนี้ตรงหน้าเท้ากับตาตุ่มนี้ก็จะ เกาะมันจะเปิดได้นิดนึงนะครับผม แล้วก็ มาดูในส่วนของ part เสริมนะครับ part เสริมนี่เราต้องเปิดปีกออกมาก่อนอย่างนี้นะ นี่ เปิดปีกมาก่อนอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ จริงๆเราต้องเปลี่ยนฝาตรงนี้ด้วยแต่นี้ฝานี้ผมเปลี่ยนละ นี่ฝา นี้เราต้องได้เปลี่ยนก่อนจะมี2ตัว ตัวมีรูกับไม่มีรูเพื่อจะได้ใส่แกนใส่มัน แต่เมื่อกี้ ผมตอนเปิดปีกผมถอดมาเลยผมลืมนี่ใส่อย่างนี้ตอนเปิดปีกตอนแรกนะ แล้วก็อันนี้เราก็เสียบไอ้นี่เข้าไป เสียบปีก part ที่เอาไว้ยิงลำแสงนะครับนี่ ใส่ได้เลยประมาณนี้เลย แสดงว่าตอน เราใช้ปีกเนี้ยเราต้องกางข้างหลังนะครับไม่งั้นจะเสียบไม่ได้นะครับผมต้องกางปีกข้างหลังด้วย โอเค แล้วปีกตรงนี้ เราสามารถ เอามาเล่นกับลูกพลังได้นะครับผม นี่ครับเราก็ ถอดนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้ นี่ลูกพลังจะมีที่จับอยู่ เหมือนกับที่เสียบปีกเลย ถ้าดูดีๆในกล้องจะเห็นตรงนี้เป็นรอยมือนะครับมันจะใช้มือจับสองข้างคือเราจะยิงอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับเหมือนผมจับยิงอย่างเงี้ยใช่แล้วคิ้วจะยิงอย่างนี้ เราใช้มือแบธรรมดาเดี๋ยวผม เปลี่ยนให้ดู ในภาพ insert แล้วก็ตัวนี้จะมี ในเรื่องของระบบไฟนะครับผมจะมี ดวงตาสองข้างนะครับแล้วก็จะมีไฟตรงปฏิกรณ์อาร์คตัวนี้ไฟไม่ค่อยเยอะครับแล้วก็ตรงไฟตรงหัวเข่าตรงนี้แล้วก็ตรงฝ่ามืออีก2จุดนะครับผม แค่นี้เองครับไฟตัวนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของเจ้าตัว Iron Man Mark 49 หรือ RESCUE นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานของเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ